สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมมีพระนามเดิมว่าพระอินทราชา ทรงเป็นโอรสของสมเด็จพระเอกาทศรส พระเจ้าทรงธรรมเป็นโอรสที่เกิดจากพระสนม การที่พระเจ้าทรงธรรมขึ้นมาครองราชย์ได้ เพราะเจ้าฟ้าสุทัศน์พระราชโอรสเกิดจากพระมเหสี และได้รับสถาปนาเป็นพระมหาอุปราช ซึ่งมีสิทธิ์จะได้ครองราชสมบัติต่อนั้น ถูกข้อหาขบฏต่อพระราชบิดาจึงต้องเสวยยาพิษและสิ้นพระชนม์ไปก่อน ก่อนหน้าที่สมเด็จพระเอกาทศรสจะเสด็จสวรรคต พระอินทราชาได้เสด็จออกผนวดอยู่จนถึงรัชสมัยพระศรีสาวภาค เมื่อพระศรีสาวภาคเสด็จสวรรคตแล้ว พระศรีสินและบรรดาเจ้านายขุนนางได้พร้อมใจกันอัญเชิญ พระอินทราชาให้ทรงลาผนวดและขึ้นครองราชย์เมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ พระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า พรรษา ทรงพระนามพระเจ้าทรงธรรม วัดวรโพเป็นวัดที่พระเจ้าทรงธรรมเคยผนวด วัดวรโพตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดวรเชษฐ์เดิมชื่อวัดระฆัง ใกล้กับวัดโลกยสุธาราม เป็นวัดสำคัญมาแต่อดีต โดยเป็นวัดที่ประทับของพระสังฆราชในสมัยกรุงศรีอยุธยา ไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างที่แน่ชัด แต่มีชื่อวัดปรากฏในพงศาวดารว่า พระศรีสินภายหลังได้ปรับดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าทรงธรรม ได้ผนวดที่วัดแห่งนี้ โดยสมณศักดิ์เป็นพระพิมลธรรมอนันตปีชา ต่อมาในสมัยพระเจ้าบรมโกศได้มีการปลูกต้นโพ ซึ่งได้มาจากเกาะลังกา คราวที่คณะสงฆ์ได้เดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา และได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดวรโพ นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ภายในวัดประกอบด้วยปรางประธานมีระเบียงคดล้อมรอบ ปัจจุบันเหลือให้เห็นเฉพาะฐานเท่านั้น ด้านทิศเหนือของปรางประธาน ยังคงปรากฏซากของอาคาร วิหารและเจดีย์เหลี่ยม ส่วนทางทิศใต้มีพระวิหารสำหรับประดิษฐาน รอยพระพุทธบาทตั้งอยู่ซึ่งงดงามมาก อาคารโบราณสถานของวัดทั้งหมด มีกำแพงวัดล้อมรอบอยู่อีกชั้นหนึ่ง และหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงเป็นนักปราชญ์รอบรู้ในวิชาการหลายด้านมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงประพฤติราชธรรมอย่างมั่นคง เป็นที่รักใคร่นับถือของบรรดาราษฎรและชาวต่างชาติ พระกรณียกิจส่วนใหญ่ของพระองค์มุ่งส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนาพุทธในด้านต่างๆเช่น โปรดเกล้าให้คัดลอกพระไตรปิฎกภาษาบาลีฉบับสมบูรณ์เป็นจำนวนมาก ทรงให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตแต่งมหาชาติคำหลวงถวาย นับเป็นวรรณคดีชิ้นสำคัญของสมัยอยุธยา ในรัชสมัยของพระองค์นั้นมีครั้งหนึ่งพระภิกษุสงฆ์ชาวไทยคณะหนึ่งเดินทางไปยังลังกาทวีปด้วยหวังจะสักการะบูชาพระพุทธบาทณเขาสุมนกูฏการไปคราวนั้นเป็นเวลาที่พระสงฆ์ชาวลังกาทวีปกำลังสอบประวัติและที่ตั้งแห่งรอยพระพุทธบาท ตามที่ปรากฏอยู่ในตำนานว่า มีทั้งสิ้นห้าแห่งภายหลังสืบได้ความว่าภูเขาที่ชื่อว่าสุวรรณบรรพตมีอยู่ในสยามประเทศ จึงได้นำความดังกล่าวสอบถามพระภิกษุสงฆ์ไทย เมื่อพระภิกษุสงฆ์คณะนั้นได้รับคำบอกเล่าและกลับมาสู่กรุงศรีอยุธยา จึงนำความขึ้น เทค จึงนำความขึ้นถวายสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพระองค์จึงโปรดเกล้าให้บรรดาหัวเมืองทั้งปวงให้เที่ยวตรวจตาค้นภูเขาต่างๆว่า มีรอยพระพุทธบาทอยู่ณที่แห่งใด ปรากฏว่ามีเจ้าเมืองสระบุรีแจ้งมายังพระบรมมหาราชวังเกี่ยวกับเรื่องราวที่นายพรานบุญ นายพรานชาวสระบุรีได้ออกติดตามล่าเนื้อตัวหนึ่งเข้าไปในป่าลึก ได้พบเข้ากับรอยประหลาดรอยหนึ่งปรากฏอยู่ในศิลา มีลักษณะเหมือนรูปรอยเท้าคน ขนาดยาวประมาณสักศอกเศษและในรอยนั้นมีน้ำขังนายพรานบุญเข้าใจว่าบาดแผลของเนื้อตัวที่ถูกตนยิงคงหายเพราะดื่มน้ำในรอยนั้น จึงวักน้ำลองเอามาทาตัว บรรดาโรคผิวหนัง เช่นกากเกลื้อนซึ่งเป็นเรื้อรังมาช้านาน แล้วก็หายสิ้นไป ศาลพระเจ้าทรงธรรมหรือพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ของวัดพระพุทธบาท มีลักษณะพระวิหารขนาดย่อมด้านหน้าวิหารประดับด้วยเครื่องลำยองแบบช่างหลวงคือมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์และนาคสะดุ้ง ลงรักประดับกระจกสีทองหน้าบันแกะสลักเป็นรูปเทพพนมลงยางรักและประดับกระจกสี มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์สวยงาม ภายในพระวิหารประดิษฐานรูปปั้นองค์สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมประทับอยู่บนพระราชบัลลังก์สามารถเข้าไปกราบสักการะได้ บริเวณรอบๆกว้างขวางสะอาดสะอ้านเพราะมีคนดูแลอยู่เสมอ ได้สร้างมณฑปครอบรอบพระพุทธบาทพร้อมทั้งสร้างพระอุโบสถพระวิหารการเปรียญ กุฏิสงฆ์ถวายให้เป็นสมบัติในพระพุทธศาสนา พระพุทธบาทสระบุรีจึงมีความสำคัญเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางของพุทธศาสนิกชนตั้งแต่นั้นมาตราบถึงปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมหรือสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทรงธรรมกษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา และเป็นองค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์สุโขทัยในแผ่นดินของสมเด็จพระศรีสาวภาคจมื่นศรีสาวลักษณ์และบรรดาลูกศิษย์ของท่าน ได้ซ่องสุมกันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุแล้วจึงบุกเข้าไปยังพระราชวังหลวงและจับสมเด็จพระศรีสาวภาคนำไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ แล้วอัญเชิญพระพิมลธรรมอนันตปีชาให้ลาสิกขาบท ขึ้นเสวยราชสมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีขานพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมและทรงแต่งตั้งจมื่นศรีสาวรักษ์เป็นพระมหาอุปราช ราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มักจะเสด็จประพาสมานมัสการรอยพระพุทธบาทสระบุรี จึงมีการสร้างตำหนักไว้ใกล้วัดพระพุทธบาท ต่อมาเกิดไฟไหม้วัดและชาวบ้านจึงร่วมกันสร้างพระราชานุสรณ์แห่งนี้ขึ้นสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา และเป็นพระองค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์สุโขทัยหลังจากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สำเร็จโทษพระมหากษัตริย์องค์ก่อนแล้ว พระศรีสินหรือพระพิมลธรรมหรือพระเจ้าทรงธรรมก็เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์เสด็จสวรรคตในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนอ้ายปีมะโรงได้ยังความวิปโยคอย่างใหญ่หลวงแก่บรรดาไพร่ฟ้าประชาชน ซึ่งได้อยู่เย็นเป็นสุขมาเป็นเวลานาน ในระหว่างรัชกาลของพระองค์ พระเจ้าอยู่หัวในพระโกศมีพระชนมายุได้ สามสิบแปด พรรษา นับว่าพระองค์สวรรคตในวัยที่ยังแข็งแรง หลังจากที่ได้ครองราชย์มาเป็นเวลา เก้า ปี ด้วยความสันติสุขเกือบตลอดรัชกาล พระองค์มีมเหสีหลายองค์ มีพระราชโอรส พระราชธิดา ส่วนมากยังทรงพระเยาว์อยู่ในขณะที่พระราชบิดาสวรรคต พระองค์ทรงมีพระอัธยาศัยดีและโอบอ้อมอารี ทรงเป็นนักปราชญ์มิใช่นักรบ แต่ทรงเลื่อมใสในพระศาสนา ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นลำดับมาอย่างมากมาย เท่ากับที่ทรงเอาพระทัยใส่ในพระธรรมวินัยและกฎหมายบ้านเมือง พระองค์ทรงบริจาคพระราชทรัพย์แด่พระภิกษุสงฆ์และยาจกผู้ยากไร้ ทรงสร้างและปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม พระเจดีย์และพระบรมมหาราชวัง กับบรรดาสิ่งประดับสวยงามของพระนคร พระองค์ทรงเบิกบานพระทัยเมื่อทรงทราบว่า มุขอมาตย์มั่งคั่งร่ำรวย ทรงพอพระทัยที่ได้เห็นบุคคลเหล่านั้น แต่งกายงามสง่า เคหสถานบ้านเรือนโอโถงเรียบร้อย โปรดให้สร้างเรือนหลวงขึ้นเป็นจำนวนมาก เพื่อให้บรรดาข้าราชสำนักได้อยู่อาศัย พระองค์ทรงรักความยุติธรรม รักความเที่ยงตรง และโปรดปรานคนดีทั้งปวง และทรงเอาพระทัยใส่ ดูแลไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินของพระองค์อย่างเต็มที่ ตลอดไปจนถึงชาวต่างประเทศ ซึ่งเข้ามาพำนักอยู่ในพระราชอาณาจักร ดังนั้นพระองค์จึงได้รับสมญาว่าเป็นพระโพธิสัตว์ และชาวประเทศใกล้เคียงถวายความเคารพเป็นอย่างสูง อริราชศัตรูไม่หาญกล้ามารุกรานได้ เหตุนี้จึงไม่แปลกในเมื่อพระองค์ทรงได้รับยกย่องว่าเป็นพระมหากษัตริย์ทรงธรรม